ผู้ชมครับฟลุกแฟมิลี่วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยการแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ไว้อะไรกับผู้สูญเสียนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะครับรวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากเหตุการณ์การปะทะกันนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับในบริเวณรอยต่อของชายแดนนะครับต้องขอแสดงความเสียใจและขอแสดงความไว้อะไรมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นคุยกันในคลิปคลิปนี้ครับ อะมาครับทุก <_ F occurs> คนครับมาคุยกันนะครับว <_ S 1> ันนี้ผมหยิบประเด็นเรื่องของตำแหน่งสุดหน้าในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็ต้องใช้คำว่ามันดูจะเริ่มยุ่งเหยิงไปเรื่อยๆนะครับแล้วความยุ่งเหยิงนี้แมนยูอาจจะไม่ได้อะไรกับเขาเลยก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้มันมีกรณีเร็วร้ายสุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เวิร์ดเคสเลยก็คือไม่ได้ใครเลยครับแล้วก็ต้องใช้ลาสมุสฟอยลน โชว์เซอร์เซรซี่รวมถึงชิโดโอบีนะครับเหตุเพราะว่าตัวละครสำคัญโผล่ขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนั่นคืออเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะอิซักได้มีการแสดงเจตจำนงเจตนานะครับในการที่จะต้องการเดี๋ยวว่าหาพิจารณาขอสโมสรเนี่ยได้ได้ดูข้อเสนอของสโมสรอื่นๆนะครับที่อยากได้ตัวเข้าไปร่วมทีมนะครับแล้วก็ว่าง่ายๆคือ ไม่ต้องอมอ้อมาอยากย้ายะนะครับคือถ้าอยากให้อยู่ต่อก็ต้องต่อสัญญาด้วยค่าเหนือ่อยราคาแพงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าพอชื่อของอีซัคเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาอย่างเป็นทางการในตลาดนะครับหลายๆดีลมันก็เลยจะกระเทือนมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับตลาดซัมเมอร์นี้เป็นตลาดที่เรียกว่ามีการใช้เงินกันเยอะมากนะครับหลายๆทีมใช้เงินดึงผู้เล่นนะครับเข้ามาสู่ทีมนะครับทำให้มีการ ประเมินเรื่องของค่าตัวในหลายๆค่าตัว,หล,ตวหลายผู้เล่นแล้วมันก็เปรียบเทียบว,ว่าคนนี้ย้ายได้ที่ราคา60 70คนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับณนะตอนนี้ชื่อของอีซัคที่โผล่ขึ้นมาทําให้มันกระเทือนไปถึงชื่อของเบนจามินเชสโก้ด้วยนะครับที่มีข่าวแมนยูพัวพันอยู่นะครับผมพูดมาในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าแหมเชสโก้มาแบบเ,เดี่ยวๆยังไม่ค่อยมีใครมาสนใจอะไรแบบนี้นะครับกลายเป็นว่าพออีซัคเ,เกิดภาวะนี้ขึ้นมา นิวคาเซก็เบนเข็มเบนเป้าไปหาเบนจามินเซสโกนะครับว่าเป็นเป็นชื่อที่ถ้าหากว่าอีซักย้ายจริงๆพวกเขาก็จะต้องหาสุน,น้าคนใหม่และสุนหนคาคน,นั้นคือเบนจามินเซสโกนั่นหมายความว่าเมื่อนิวคาเซลกระโจนไปหาเชสโกแมนยูแทบจะหมดสิทธิ์เลยครับเพราะเงินไม่ได้มีขนาดนั้นเงินไม่ได้มีไปบิดสู้ขนาดนั้นนะครอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดว่าตัวละครที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ย ความเป็นมาเป็นไปที่มาที่ไปและโอกาสเนี่ยมันจะได้มากขนาดไหนนะครับในมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับณนะตอนนี้ชื่อของชองฟริปมาเดตาโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นชื่อที่แฟนๆแมนยูก็อยากได้แหละนะครับมาเดตาจะมีโอกาสขนาดไหนอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมไล่เรียงไทม์ไลน์แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ อะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับในคลิปคลิปนี้นะฮะวันนี้ผมว่ากันด้วยเรื่องของการสลับเก้าอี้ดนตรีแล้วก็การการมีข่าวขึ้นมาอย่างเป็นทางการของอกซานเดอร์อีซัคเนี่ยมันส่งผลไปที่ไหนบ้างเนาะนะครับท้าความเรื่องของอีซัคก,ก่อนนะครับก็ว่าง่ายๆก็คือว่าอีซัคก,ก็ เรียกว่าแสดงเจตจำนงเนาะนะครับว่าขอพิจารณานะครับในดีลของต่างๆของสโมสรอ,อื่นๆนะครับที่จะเข้ามาพิจารณาในการที่จะซื้อตัวเขาเนี่ยนะครับว่าถ้ามีใครยื่นซื้อเข้ามาก็จะพิจารณาในการย้ายได้นะครับดังนั้นณถึงตอนนี้ก็ต้องว่าตามตรงครับนิวคาโซถ้าจะรั้งก็คงรั้งไม่อยู่นะฮะคือถ้าจะรั้งเนี่ยเรียกว่าต้องไปเอาเงินไปจ่ายค่าเหนื่อยกับอีซัคเยอะมากนะครับน่าจะมีแตะร่วม3 0 0,000ปอนต่อสัปดาห์ซึ่ง มันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับดังนั้นพอถึงตอนนี้นิวคาสเซลก็ต้องขยับขยายแล้วครับขยับขยายในการมองหาดิวนี่ครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้เบนจามินเชสโก o คือชื่อที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งนะฮะณนะขณะนี้ในตลาดช่วงซัมเมอร์นิวคาสเซลก็เลยอ่ะโอเคเบนเข็มมาหาทางเบนจามินเชสโกเหตุ hey, เพราะว่าพอชื่อของอีซัคไรเซนอีซัคเนี่ยเนื้อหอมขึน้นมาปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นว่าก็มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลนะครับแม้ Man, ว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้อุกเอเก้เกติกเก้มาร่วมทีมก็ตามนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ก็อยู่ในข่ายสนใจอีซัคนะครับดังนั้นเดียวกคาเซก็เกิดความเรียกว่าเพราะว่าพวงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเสียอีซัคขึ้นมาก็ต้องไปเอาเซสโกคราวนี้พอมาจะมาเอาเซสโกมันก็มีปัญหาถึงแมนยูสิครับ <laughs> มันเกี่ยวกับแมนยูของเรายังไงบ้างนะครับมันก็เกี่ยวแบบนี้เพราะถ้าเกิดว,ว่าอิสซักกระโจนเข้ามาถ้าเกิดว,ว่านิวคาสเซิลกระโจนเข้ามาหาเชสโกจริงๆเอาตามตรงครับว่านในมุมแมนยูแฟนแมนยูเรารู้กันดีว่าสู้ยากนะครับสู้ยากนะครับไม่ว่าจะ,ะด้วยเม็ดเงินอะไรต่างๆที่องบอกว่าแมนยูก็ตึงมือสุดๆเพราะหมดไปกับคุณย่าแล้วก็หมดไปกับเอลเบโมแล้วเรียบร้อยนะครับเ,เรื่องของเชสโกนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว,ว่านิวคาสเซิลจะไปเอา เสโกจริงๆได้หรือเปล่าจะได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าไลฟ์ซิกก็จะสามารถเรียกว่าเล่นกับราคาได้นะครับค่าตัวที่ก่อนหน้านี้อาจจะพอเป็นไปได้ว่าแมนยูอาจจะอ่ะขอขุดตังมาจ่ายอะไรแบบนี้นะครับขอแบบอ่ะงัดเงินมาจ่ายได้เปล่าอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็อาจจะโกงราคาไปไกลก็เป็นไปได้นะครับในแง่ของเบนจามินเซสโกนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าแมนยูก่อนในนี้ที่ซื้อเข้ามาสองคนเนี่ยทั้งคุณย่าแล้วก็ทั้งเอเบโมคือซื้อคนที่ไม่ได้มีใครมาแข่งไม่ได้มีใครมาแข่งแล้วก็ซื้อคนที่เขาอยากมาทีมเพียวๆเลยอยากมาแมนยูนะครับก็เลยได้มานะครับแต่ในแง่ของเซสโก้พอมีนิวคาสเซิลมาแข่งเอาตามตรงครับไม่ง่ายไม่ได้บอกว่าแมนยูจะไม่ได้เลยนะแต่บอกว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับคราวนี้ผม อ้างอิจงจากเดื่องข่าวของผู้สื่อข่าวเทียบนบนเขาพูดถึงดิวตำแหน่งศูนย์หน้าอะไรต่างๆที่จะสลับสับคั้วอะไรต่างๆอนาเยอะมากเดี๋ยวไล่ตามไล่ตามเสเต็ปไปแบบนี้นะครับทุกคนครับมีทั้งของโรมาโน่ของดังเกอร์ของออนสตีนแล้วก็ของคริสเลอร์นะครับเ,เขาก็พูดถึงว่าเบนจามินเซสโต้กับไลซิกเนี่ยเขามีสัญญาจใจนะครับสัญญาสุภาพบุรุษสัญญาใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขนะครับในการที่จะลดราคาของเขาลงในช่วงซัมเมอร์นี้ให้กับสโมสรที่ เบนจามินเซสโกสนใจแล้วก็อยากจะย้ายเป็นกรณีพิเศษอันเนี้ยเป็นดีลที่หอมหวานสําหรับแมนยูต้องบอกว่าสำหรับแมนยูก่อนหน้าที่จะมีข่าวนิวคาสิลกระโจนเข้ามานะครับซึ่งสมโมสรเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเซสโกสนใจอยากย้ายไปร่วมทีมจริงๆนะสมโมสรเหล่านี้จะได้ราคาพิเศษนะจะได้ในราคาที่ลดลงมาจากค่าตัวที่ไลฟ์ซิกต้องการเล็กน้อยครับซึ่งมันจะอยู่ที่ราวๆสัก70-80ถึงล้านยูโรบวกกับแอดออนอีกราวๆสัก5-10ถึงล้านยูโร โดยที่ตัวเลขที่ว่ามาเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นก็แต่เมื่อเซสโ,ซโกได้แจ้งกับไลฟ์ซิกแล้วว่าแจ้งโดยตรงว่าโอเคผมเลือกสโมโสรน,นี้ผมอยากย้ายไปที่นี่อันนี้เป็นสัญญาใจส,ญญาสัญญาสุภาพบุรุษนะฮะเอาเรานี้คราวนี้จากสถานการณ์ของอลรกซานดอิซักนะครับที่ต้องการย้ายทีมชื่อของเบนจามินเซสโกก็เลยกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่นิวคาสเซลเนี่ยให้ความสนใจนะครับแมนว่าอาวแมนว่าเราดูในมุมบวกของแมนยูนะครับแมนว่าแมนยูจะจะ จะมีข่าวว่าก็อยากได้อีซัคกันเนาะนะครับแต่ก็ไม่มีแนวโยมเนาะแนวโน้มที่จะไปยื่นในเดียนนี้หรอกนะครับเพราะว่าค่าตัวคงสูงเกินเอื้อมมากๆอ่ะนะครับยังไม่ได้มีการประเมินค่าตัวกันออกมาอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าถ้าเกิดเดิวนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีร้อยอ่ะนะครับมันต้องมีร้อยล้านปอนดะ์มันต้องมีอย่างนั้นเลยนะครับคราวนี้เนี่ยแมนยูก็คงยากแหละนะครับที่จะไปเอื้อมถึงอีซัคเนาะนะครับมันคงไกลเกินไปนะครับรวมถึง ถ้าเกิดว่าจะไปยื่นในกองหน้าอีกได้หลายคนที่มีชื่อแมนยูก็ยาก,ยากอยู่ร่วมถึงเบนจามินเซสโก้ด้วยนะครับทุกคนครับเจมส์ดังเกอร์บอกแบบนั้นดิวดอนซีนบอกว่าไงอนซีนบอกว่านิวคาเซิลกกำลังพิจนารณาในการที่จะคว้าตัวเบนจามินเซสโก้นะครับจากไลฟซิกถ้าหากว่าอเล็กซานเดอร์อิสซักนั้นย้ายออกจากทีมนะครับโดยที่เซสโก้นั้นเป็นเป้าหมายที่นิวคาเซิลให้ความสนใจมาน,นานครับและจะกลายเป็นเป้าหมายหลักทันทีหากว่าอิซักนั้นอำลาทีมจริงๆ คริสติวิลเลอร์เขาไล่เลียงตลาดกองหน้าเขาบอกว่าแมนยูมีการประเมินชื่อของนิคลัสแจ็กสันเข้ามาอยู่ในลิสต์นะครับแต่ว่าลิสต์เนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นกองหน้าที่เรียกว่าถ้าเพียวๆเ,เลยซื้อแบบไม่มีการเทรดไม่มีการแลกใดๆนะครับก็ค่าตัวก็สูงเกินกว่าที่จะเดินดิวนี้ได้เนี่ยครับหลังจากที่แมนยูนั้นสอบถามไปอาจากาไปกับทางเชลซีแล้วเรียบร้อยครับก็เท่ากับว,ว่าถ้าเราคุยกันนะตอนนี้ทั้งหมดชื่อเซสโก้นะครับ ชื่อของแจ็คสันรวมถึงชื่อของอีซัคที่แสดงเจตนาลมที่จะย้ายอผมนับ 1. อีซัก2เซสโกสามแจ็คสันถ้าจ่ายเงินเพียวๆอันนี้คุยกันตามตรงคุยกันจริงๆเลยคือแมนยูไม่มีเงินจ่ายสูงเกินกว่าที่จะจ่ายได้นะครับเอา3คนนี้ก่อนนะผมพูดถึง3คนนี้ก่อนคราวนี้เราขยับไปต่อครับมันยังมีดีวเรื่องอื่นๆที่มันยังสามารถเป็นไปได้ณนะตอนนี้นะคราวน,นี้เราโยกไปที่ฝั่งวิลล่ากันบ้างนะครับ วิลล่าเนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูอยู่2คนนะครับก็คือเอมี่มาตินสแล้วก็โอลิวัตกินส์นะฮะเอาเรื่องของกองหน้าที่เกี่ยวข้องกันก่อนไล่ไล่สเตปมานะครับก็มาที่โอลิวัตกินส์นะฮะเรื่องของโอลิวัตกินส์เบนจาคอปบอกว่าแมนยูเนี่ยมีการติดต่อไปยังฝั่งของวิลล่าเพื่อขอซื้อตัวโอลิวัตกินส์นะครับแต่ต้องจับตาดูกันนะครับเพราะว่าวิลล่านั้นประเมินค่าตัวไว้ที่60ล้านปอนด์แล้วก็ผมเสริมเพิ่มเติมคือบางเนื้อข่าว บอกว่าวิลล่าเนี่ยบอกว่าโอลิเวดกินส์ไม่ได้มีไว้ขายนะครับอ่าก็เป็นการปฏิเสธในเบื้องต้นนั่นแหละนะครับแมนยูก็ยื่นเพื่อขอซื้อตัวไป60ล้านปอนด์นะฮะจากฟากของสกายก็บอกว่าแมนยูเนี่ยเริ่มต้นกระบวนการในการที่จะเจรจาขอซื้อตัวโอลิเวดกินส์นะครับขณะที่อูนายเอเมรี่ของวิลล่าคราวนี้มันจะมีเรื่องที่มันมีจุดร่วมร่วมกันมีข่าวว่านี่สกายพูดถึงนะครับบอกว่าอูนายเอเมรี่สนใจอยากได้ตัวอเลฮันโดกานาโชไปร่วมทีมครับอ่าคราวนี้มันมีจุดร่วมตรงนี้้เกิดขึนและ โรมาโนบอกว่าแมนยูติดต่อขอซื้อตัววัดกินสไปนะครับแต่คำตอบรับจากวินล่าคือวินล่าไม่ต้องการขายเว้นแต่ว่าจะได้รับข้อเสนอดีๆซึ่งดีมากๆจริงๆจึงจะพิจารณาดีลนี้นะครับจากเทเลกราฟบอกว่าวินล่ายืนยันว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะขายวัดกินส์ไม่ว่าในราคาใดๆก็ตามในช่วงซัมเมอร์นี้นะครคราวนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้คือ ถ้าซื้อเพียวๆอันนี้เราต้องคุยกันว่าถ้าซื้อแบบไปวางปั้งอยู่ดีไปเดินดิวเลยเนี่ยผมว่ายากผมว่ายากนะครับแมนยูไม่น่าจะไปจ่ายตังค์สู้ใครได้แมนว่าจะไปทุบเงินหาเงินมาจ่ายก็ตามจะคิดว่าไม่น่าไปสู้ใครได้นะครับถ้าต้องเดินดิวสู้กันนะครับโอลีวัตกินส์อาจจะไม่ได้มีคู่แข่งโดยตรงแต่ถ้าต้องจ่าย60ล้านปอนด์เพื่อนักเตะอายุ29-30ถึงปีเมื่อไปหักลบเมื่อไป เรียกว่าหักล้างกับนโยบายของทางฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยที่ต้องการนักเตะอายุน้อย29-30ปีอายุ60แล้วค่าตัว60ล้านปอนด์แบบนี้ก็คงคาดว่าน่าจะไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดว่ามีการแลกตัวกันระหว่างกานาโชกับวัตกินส์ตอนนี้เริ่มจะมีประเด็นนี้ให้ได้คุยกันเพราะมีข่าวว่าวิลล่าอยากได้กานาโชนะครับอันนี้เดี๋ยวเรื่องของวัตกินส์เราตามข่าวกันต่อนะฮะ รวมถึงในเรื่องของนิโคลัสแจ็กซันผมพูดมาหลายวันละ้นะครับว่าก็อย่าไปตัดประเด็นนี้ว่าเชลซีเพื่อที่จะเอากาานนะโชแล้วก็แมนยูเพื่อที่จะเอาแจ็กสันเรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งไปตัดดิวนี้ทิ้งนะครับซื้อเพียวๆย,ยากแต่ถ้าเกิดว่ามีการเทรดผู้เล่นแล้วก็บวกลบเงินกันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ดังนั้นตอนนี้ผมว่าเราอาจจะแทบลืมลืมชื่ออีซัคลืมเซสโกไปได้เลยในการที่จะไปจ่ายเพียวๆแต่ถ้าวัดกินส์หรือแจ็กสัน ถ้าสองคนนี้แล้วมีการเทรดตัวแรกตัวขึ้นมาก็อาจจะพอเป็นไปได้และชื่อสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงซึ่งก็ต้องบอกว่าพูดขึ้นมาปุ๊บเป็นแฟนแมนยูก็อาจจะมีเฮได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีเฮได้เหมือนกันนั่นคือชื่อของชองฟริปมาเตตาครับชื่อของชองฟริปมาเตตาครับทุกคนครับเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยไม่ว่าชื่อไหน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 ก็ เป็นไปไม่ได้สำหรับแมนยูหมดเลยครับก็เป็นไปไม่ได้สำหรับแมนยูหมดเลยดังนั้นเราก็ตามดูกันก็แล้วกันนะครับว่าชื่อของมาเดต้านั้นจะเป็นไปได้มากขนาดไหนเพราะมาเดต้าไม่ต้องจ่ายน่าจะไม่ต้องจ่ายเงินเ,เยอะเท่ากับดิวอื่นๆแต่ก็ก็ดูก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเนาะพาเลสก็มีสิทธิ์ที่จะ ขยับราคาขึ้นเน่ยเมื่อรู้ว่าตัวของมาเดตามีคนมาสนใจดังนั้นน่าตามดูกันต่อนะครับมาเดตาที่แฟนๆผีอยากจะได้กันก็อาจจะมีชื่อแรงขึ้นมาสซเมลักเฮิร์สเขาพูดถึงไว้นะครับอันนี้คือประเด็นที่หยิบมาฝากกันในวันนี้เนาะนะครับทุกคนครับเอามองอยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับอ่ะช่วงนี้ทิ้งท,ท้ายครับผมฝากเอาไว้กับทริปแดงเดือดนะครับถ้าใรสนใจไปดูเกมแดงเดือดด้วยกันนะครับาาเรียบผู้แมนยูเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมนะครับใครสนใจ แอดไลน์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะครับฟลุกเทยุทธจากมือกับใช้ทรุดไปดูแลเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทบีซีเจอนีะครับที่จะเข้ามาดูแลเรื่องของทัวร์ทั้งหมดในคลิปคลิปนี้นะครับพิเศษมากๆทีนี้นอกจากดูบอลแล้วนะครับเราจะไปที่ปารีสฝรั่งเศสด้วยถ้าในสนใจแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับที่ไลน์แอดมีตัวแอดนำหน้านะครับแอดบีซีเจอร์นี่แอดจอนีค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้5 0 0 0บาทนะครับว่นี้าไัน่อนครับวันนี้ครับ